นี่คือวีรกรรมล่าสุดของแมวที่บ้าน ฉี่ใส่โซฟาช่ำ กลิ่นฉี่หอมจะเป็นลม ทำความสะอาดยังไงกลิ่นก็ไม่หาย ในใจเนี่ยก็คิดว่าต้องทิ้งโซฟาตัวนี้แล้วไหมเราก็เลยไปหาบริการที่เขารับซักโซฟา แล้วก็ได้บริษัท NCS ให้เขามาซักโซฟาให้ น้ำยาที่เขาใช้นะเป็นน้ำยาออร์แกนิกด้วย เหมาะสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงแบบเรามากๆ เขาอาจจะใช้น้ำยาฉีดไปที่โซฟาจนเปียกแบบนี้แล้วก็ดูดออก แล้วเขาทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม งานละเอียดมาก คลีโอก็คุมงานที่เขาเข้มแข็งมาก และทุกคนดูน้ำหลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จ นี่คือน้ำชงที่รวมคราบสกปรกทั้งฉี่ทั้งฝุ่นของโซฟาที่บ้าน มีใครอยากรับสักแก้วไหมคะ ทำเสร็จแล้วโซฟาก็สะอาดแล้วก็ประทับใจที่สุดเลย ตรงที่กลิ่นฉี่มันไม่มีเลยอะทุกคน ส่วนไอ้ตัวต้นเรื่องที่ต้องจ้างให้เขามาทำความสะอาดเนี่ยก็คือซีรีส์ถวายวัดซะดีไหมเนาะ